สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีวันนี้เราก็ มาอยู่กับเสื้อสูบนะครับ เวฟร้อยสิบนะครับไนท์ร้อยสิบนะครับ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็เป็นมีโอหกหกนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยทำส่งอยู่นะครับวันละสิบชุดยี่สิบชุดนะครับอย่างต่ำนะครับ เพราะว่าลูกค้าส่งกันมาอย่างหนาแน่นเลยนะครับ เราก็หยุดรับงานชั่วคราวนะครับ เพราะว่าทำให้ไม่ทันแล้วครับเพราะว่าหลังสงกรานต์ส่งมาเยอะมากนะครับ พร้อมใจกันส่งมาเลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ อันนี้ก็ปอกสูบนะครับ คว้านขัดให้นะครับสเต็ปดันโลนะครับ ไปถึงก็ไม่ต้อง run-in นะครับสามารถประกอบเสร็จ ติดเครื่องเช็คน้ำมันเครื่องแล้วก็ วิ่งกันยาวๆได้เลยนะครับอันนี้ก็ ขัดให้แบบพอดีพอดีนะครับ ก็ปอกสูบนะครับเราจะเผื่อไว้ นะครับเผื่อไปใส่ประเก็นนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยลูกค้านะครับสั่งข้อเหวี่ยงก้านสองจังหวะนะครับ อ่าสั่งข้อเหวี่ยงก้านสองจังหวะ เผื่อปอกมาให้ใส่ประเก็นด้วยนะครับเพราะว่า รถไนท์ร้อยสิบตัวเนี้ยไม่มีแกนปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับชักยาวไปเลย นะครับก็ไปต่อโซ่เราลิ้นแล้วก็ไปหนุนประเก็นเอานะครับไม่มีแกนปั๊มนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่แข้งของเขานะครับทำการคว้านมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองเอา เสื้อสูบนะครับใส่กันนะครับ นี่เป็นสเต็ปห้าสี่ชักห้านะครับสำหรับ ไนท์ร้อยสิบนะครับ ก็ ปุ๊บนี่ครับ ประกบแข้งให้พี่หน่อยไหม <laughs> ดันแข้งเข้าไป นี่ครับก็ สนิทนะครับอ้าว
แพนิค
มันเท่ากันดิ ประกบให้หน่อย นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับปอกสูบนะครับ ห้าแปดจุดห้านะครับควานไว้ห้าเก้าเห็นไหมครับ มันจะใส่ไปนะครับ พอดีเลยนะครับพอดีนะครับ ตัวนี้นะครับก็ไปเติมประเก็นได้อีกประมาณห้าถึงหกมิลนะครับปอกที่ทำไปนะครับเพราะว่าคว้านความลึกนะครับ ควานลึกไว้ให้แต่ว่าปอกจะยาวกว่านี้ไม่ได้แล้วจะชนข้อเหวี่ยงแล้วนะครับ ก็เหลือยืดข้อเหวี่ยงวันนี้ส่งได้นะครับของคุณยูเซฟนะครับวันนี้ก็ทักเข้ามาในเพจเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับ วันนี้นะครับพร้อมจัดส่งส่วนอะไรที่เหลือนะครับนี่ครับ นะครับทั้งมาใหม่นะครับ แล้วก็ของที่คาคาอยู่นะครับ อันนี้ก็ทยอยจัดส่งวันนี้นะครับน่าจะส่งหมดเลยนะครับยี่สิบชุดนี้นะครับ ก็ เร่งมืออยู่ให้เต็มที่นะครับนู่นครับนู่นก็ ผลิตอยู่นะครับผลิตอยู่ไม่ได้หยุดเลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จไปหมดแล้วนะครับชุดเก่าๆนะครับที่ค้างๆมีแต่ติดต่อไม่ได้อีกเป็นร้อยชุดเลยนะครับติดต่อไม่ได้ นะครับโทรไป ไม่รับทักไปไม่ตอบนะครับไม่ทราบว่าเปลี่ยนเบอร์ก็เปลี่ยนเฟซหรือเปล่านะครับ ถ้าอะไรใครค้างคาอยู่ก็ ทักเข้ามาได้นะครับมาคุยกันได้นะครับอันนี้ก็ มาใหม่วันนี้นะครับ มาใหม่นะครับที่ส่งมาตกค้างหลังตั้งแต่สงกรานต์นะครับเป็นอาทิตย์เลยของเพิ่งมานะครับ ตกค้างอยู่นะครับเราก็ทยอยทำให้นะครับ ส่วนชุดคลัตช์โซนิกนะครับ ที่สั่งทำไว้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับตอนนี้ชุดคลัตช์โซนิกทางเราครับมีเยอะมาก นะครับเวทเวิร์ดนะครับพร้อมที่จะทำขึ้นได้ตลอดเวลานะครับขอให้สั่งมาอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้ได้หมดเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ